สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูนาค่ะหนูนาพาไปดู ไปดูใครคนหนึ่ง ใครคนหนึ่งมีอาการ จะไม่รอดนะคะ จะร่วงในรถนะคะ
เอาเมื่อกี้เห็นพี่ไทยบ้านนอกนั่งหลังสุดไม่ใช่ป่ะคะพี่นา
ใช่ค่ะ ตอนนี้สลับที่กันแล้ว
จากเป็นพระเอกนี่จะเป็นแบบไหนเนี่ย
ร่วง
กองเอาเหาะเลย
กองเอาเยาะ
บริการหมดสภาพ
พี่ไทยเป็นยังไง หมดสภาพไม่มีความหล่อหลงเหลือ
กินข้าวกินข้าว
เอา
เอ้ายังหัวเราะได้อยู่
หัวเราะได้อยืดสัน
หัวเราะได้อยู่ว่าตายดอกสันวันนี้
ปันผู้กอง
มีแหงเดียวมันเปิดประตู
แสดงว่ามันมืดใช่ไหมที่ไม่มีแรงเนี่ย
คือคือความจริงกับผมมีอย่างหรอกเพียงแต่ว่าเอ่อ กลิ่นนะผมแพ้กลิ่น
อ๋อแพ้กลิ่นน้ำหอม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือกลิ่นสองคือผมนั่งอยู่ข้างหลัง
อ๋อ
นั่งข้างหลังนะ
เหยียบให้นะครับ เหยียบให้นะ
โอ้มีคำสั่งให้เหยียบเดี๋ยวก็เหยียบ
เหยียบเหยียบเหยียบ
เขานั่งคาจ่ออยู่กันมาเขาลืมว่าอื่น
แบบว่าประมาณไม่ชอบกินเครื่องหนัง
ก็คือบ่ปากบ่ติงคือบอกว่าบ่เปลี่ยนเบาะให้แน่คือบ่เว้า
เพราะว่าคือแบบว่าปกติก็ไปปกติกับผมมีปัญหาอย่างแต่ว่าอันนี้เขานั่งอยู่ทางหลังสุดมันก็เลย มีความรู้สึกว่าเวลารถเข้าโค้งเนาะเพิ่นก็
โฆษณาอยู่เนาะ
ท้ายก็จะเวี่ยงเนี่ยจังหน่อยแมน
โค้งมันหลาย
แล้วก็อีกอย่างมันมันเอ่อยังดีอย่างหนึ่งที่เรายังไม่ได้กินอย่างเลย
อ่า
นะครับ
เอาเข้ามา
แต่เก่าตะกี้ก็เมาอยู่แต่ก็พอโอเคอยู่
เอาลอง
แต่พอ เอ่อ
เอามาเข้ามาไว้ถ้าโหลดเสียง
หลังจากที่เรา <coughs> ได้รับวัคซีนเพิ่มเนาะ มันมีความรู้สึกว่าเรา เพลียๆจังหน่อยประมาณนั้น
พี่น้องเอ้ยไปตีวัคซีนบ่ได้ตีว่าเจ้าของเขาได้บัดนี้
เอ้า
คือไม่ไม่คือไม่ได้ไปติไปอะไรหรอกแต่ว่า คือเขาอาจจะกำลังอยู่ในระหว่างการปรับ
ปรับสภาพ
ปรับสภาพร่างกายประมาณนั้น
เพราะว่าช่วงนี้เขาให้พักผ่อนเด้ช่วงรับ
แล้วก็อีกช่วงส่วนหนึงก็คือ อาจจะเท่าละปะ
อาจจะเท่า
อาจจะ
สระเอทอผู้เท่าไม่เอก
โอ้ยเขาผู้เฒ่า
สระอาไปเท่านั้นนะ
บอกอ๋อ
เดี๋ยวไปหอดคนหนึ่งที
น้องก้าว
แต่ว่าคือคือถ้าโดยปกติทั่วไปเนาะถ้าเฮานั่งหลังมันก็จะมีความรู้สึกเนี่ยจังหน่อยเท่านั้นเอง ก็ไม่ได้ไปโทษอะไรยังไงหรอก
โหลดมาแล้วเขาก็แตกไฟล์แล้วก็เพิ่ม
ไม่ได้โทษวัคซีนไม่ได้โทษอะไรมันอยู่ที่ สุขภาพร่างกายของเราเอง แต่ว่าโดยธรรมชาติก็คือ
เพิ่มช็อตให้ช็อตหนึ่ง
ถ้าเรานั่งอยู่ข้างหลังแล้วก็อีกอย่างกลิ่นใหม่ของความรสใหม่เพื่อนนะ เราเราเป็นความ ส่วนตัวของเราคือเรา
ชินกับใบยางอะ
ชินกับใบยางหรือเปล่า
ชินกับใบยางยังไม่ชินใบบุญนะ
ไปไปบุญก็ไปตลอดนะ
ไปตลอดเด้
แต่แต่นั่งข้างหน้าใช่ไหม ก็ที่ไปแต่ก่อนก็นั่ง อืมนั่งแถวนั่งแถวสองก็เลยโอเคพอดีนั่งแถวหลาแถวโหล
มันเป็นที่ตัวผมเองนี่นะมันไม่มีปัญหา
เป็นที่ร่างกายกำลัง
ตัวผมเท่า
โอ้ยเนาะคือว่าดูแท้
ครบแปดนาทีหรือยังเนี่ย
ยัง
เอาอีกกี่บ่
โอเคขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะ
ขอบคุณเท่าด้วยนะคะ
คือ ยังดีอย่างนะว่าคือเขา
เท่าผู้เท่านั่งรถ
อืม
เมารถตู้
ตามภาษาพี่น้องเอ้ย
เป็นอาการของคนเมารถค่ะ
เรือตนไว้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อซื้อทีพีสกินผ่านช่องไทยบ้านนอกเด้อ
เอายาดม
คุณไทยบ้านนอกนะคะคนเมารถ
เพิ่นก็ว่าเอาบ่ได้
ยาดมยาหมองก็ดมบ่ได้ดมยิ่งเพิ่มบรรยากาศเลย
เอายางให้เพิ่นก็บ่เอาเพิ่นว่าบ่ไหว
กินน้ำก็บ่ได้อีก
สู้ๆค่ะใกล้จะถึงแล้วแต่ไม่มีขึ้นเขาล
ยังใครแต่
แล้ว
มีหัวใจที่อบอุ่น นั่งใบบุญข้างในนี่อบอุ่นข้างนั้น
โอ้สาธุ
ค่ะสำหรับ
ทีพีสกินเดอร์ค่ะฝากไปเด้อ
นะคะฝากกดไลค์กด
แอดไลน์ ทีพีสกิน Official นะคะ ขอบคุณค่ะ